ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก็เนยเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ พี่วิ่งไล่น้องก็หลบเมื่อพบนาง
ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองลูกนิมิตและงานเทหล่อพระศรีวลีนมัสการปิดทองร้อยพระพุทธบาทคู่ดื่มกินประพรมน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำทิพย์ในอุโบสถแห่งเดียวในประเทศไทยณวัดบ่อเก้าเขาพนมทองตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 เมษายน 2558 วันที่ 10 เมษายนเวลา 9:19 น.เริ่มพิธีบวงสรวงปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัววันที่ 18 เมษายนเวลา 17:39 น.เทแบบหล่อพระศรีวลีสูง 5 เมตรทุกวันเวลา 18:19 น.เชิญเข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์รับปีใหม่ไทยทุกคืนมหรสพชมฟรีภาพยนตร์ดนตรีลิเกรำวงย้อนยุค 11 เมษายนพบกับจอมขวัญกัลยา
กับข้าวคนจนมีพริกป่นละลายน้ำปลา ปลาทูเมื่อ2 วันกว่ายังห่อมาแบ่งปันกันกิน
12 เมษายนพบกับเพนนภามุกดามาไม้กิ๊กดูโปยฝ้ายมาลัยพร
งึงงักงักมันเป็นงึงงึกงักงัก งึงงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นจึกจึกจักจัก
13 เมษายนพบกับลำดวนรุ่งสว่างอ้อยใจไฮเทคลูกแพรไหมไทย
ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว แง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน
14 เมษายนพบกับสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์
อยากจะเป็นซุปตาอยากจะเป็นซุปตา อยากจะเป็นซุปตาของบรรดาแฟนคลับอยากรู้เคล็ดลับทำไงถึงได้เป็นทำยังไงจะได้เป็น
15 เมษายนพบกับส้มนวรัตน์รักชาติสิริชัย
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
16 เมษายนพบกับจินตลากิ๊กดูแสงสุรีรุ่งโรจน์
จับตัวจีตราจองรักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่ง
17 เมษายนพบกับเสรีรุ่งสว่าง
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
18 เมษายนพบกับสอนเพชรสอนสุพรรณ
รัก มา5 ปี
ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้
19 เมษายนปิดท้ายงานพบกับสอนชัยเมฆวิเชียรสายันลายไทยธันวาราศีธนูอาสยาม
เธอนั้นรักฉันหรือเธอนั้นรักเขาบอกฉันได้ไหมเอ่ย
เปิดจองร้านค้าวันที่ 5 เมษายนเป็นต้นไปติดต่อที่คุณสมใจ 083-616-4771 หรือ 086-313-2961 อย่าลืมอย่าพลาด 11-19 เมษายนนี้เที่ยวงานปิดทองลูกนิมิตและงานเทหล่อพระศรีวลีที่วัดบ่อเก้าเขาพนมทองตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกได้บุญใหญ่กำไรชีวิต
ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเอ่ยเล่นแอบซ่อนลูกช่วงพวงมาลัย ตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันพอใจ พี่วิ่งไล่น้องก็หลบเมื่อพบนาง
ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองลูกนิมิตและงานเทหล่อพระศรีวลีนมัสการปิดทองร้อยพระพุทธบาทคู่ดื่มกินประพรมน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อน้ำทิพย์ในอุโบสถแห่งเดียวในประเทศไทยณวัดบ่อเก้าเขาพนมทองตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 เมษายน 2558 วันที่ 10 เมษายนเวลา 9:19 น.เริ่มพิธีบวงสรวงปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัววันที่ 18 เมษายนเวลา 17:39 น.เทแบบหล่อพระศรีวลีสูง 5 เมตรทุกวันเวลา 18:19 น.เชิญเข้าร่วมพิธีสวดนพเคราะห์รับปีใหม่ไทยทุกคืนมหรสพชมฟรีภาพยนตร์ดนตรีลิเกรำวงย้อนยุค 11 เมษายนพบกับจอมขวัญกัลยา
กับข้าวคนจนมีพริกป่นละลายน้ำปลา ปลาทูเมื่อ2 วันกว่ายังห่อมาแบ่งปันกันกิน
12 เมษายนพบกับเพ็ญนภามุกดามาไม้กิ๊กดูโปยฝ้ายมาลัยพร
งึงงงักงักมันเป็ดงึงงงักงัก งึงงงักงักมันเป็ดงึงงงักงักมันเป็ดกะอึกกะอักมันเป็นจึกจึกจักจัก
13 เมษายนพบกับลำดวนรุ่งสว่างอ้อยใจไฮเทคลูกแพรไหมไทย
ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน
14 เมษายนพบกับสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์
อยากจะเป็นซุปตาอยากจะเป็นซุปตา อยากจะเป็นซุป ตาของบรรดาแฟนคลับ อยากรู้เคล็ดลับทำไงถึงได้เป็นทำยังไงจะได้เป็น
15 เมษายนพบกับส้มนวรัตน์รักชาติสิริชัย
ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบ หน้า
16 เมษายนพบกับจินตลากิ๊กดูแสงสุรีรุ่งโรจน์
จับตัวจีตราจองรักน้องขอจองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ ป้องกันไว้เพื่อใครคิดแย่ง
17 เมษายนพบกับเสรีรุ่งสว่าง
ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา
18 เมษายนพบกับสอนเพชรสอนสุพรรณ
รัก มา5 ปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้
19 เมษายนปิดท้ายงานพบกับสอนชัยเมฆวิเชียรสายันลายไทยธันวาราศีธนูอาสยาม
เธอนั้นรักฉันหรือเธอนั้นรักเขาบอกฉันได้ไหมเอ่ย
เปิดจองร้านค้าวันที่ 5 เมษายนเป็นต้นไปติดต่อที่คุณสมใจ 083-616-4771 หรือ 086-313-2961 อย่าลืมอย่าพลาด 11-19 เมษายนนี้เที่ยวงานปิดทองลูกนิมิตและงานเทหล่อพระศรีวลีที่วัดบ่อเก้าเขาพนมทองตำบลท่าหมื่นรามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกได้บุญใหญ่กำไรชีวิต